สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ดูดวงรายสัปดาห์วันที่ หก ถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไพ่ปัจจุบันด้วยไพ่ The High Priestess เป็นราชินีพระจันทร์ เป็นตัวแทนของความสวย ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เข้าใจยาก มีแรงดึงดูด แต่ค่อนข้างเอาแต่ใจ อาจทำให้ชีวิต
สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่
ของเขาวุ่นวายได้
สิบหกตุลาคมถึงวันที่
มีอารมณ์ศิลปิน
สิบห้าพฤศจิกายน
เป็นวรรณกรรมศิลปะ
ดูดวงรายสัปดาห์วันที่
ความรู้สึก
หกถึงวันที่สิบสองมิถุนายน
ในอดีตได้ไพ่ The Fool เป็นมนุษย์เจ้าสำราญไม่สนใจอะไร
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันได้ไพ่ The Hangman
ชอบท่องเที่ยว ไม่รักตัวกลัวตาย
เป็นการแขวนตัวเองอยู่
ไปเรื่อย อาจมีบางอย่างที่
ยังไม่ปล่อย
คิดลองเสี่ยง
ที่นี่ยังมีความอุดมสมบูรณ์แต่อึดอัด
ไม่จริงจัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงิน
ไม่มีความสุข
ความรัก
ไม่สบายใจ
เป็นคนที่ไม่รู้ร้อนรู้หนาว
ให้รอเวลาให้มีความอดทนอดกลั้น
แนวโน้มในอนาคตได้ไพ่ The Hangman
อาจจะเป็น เก้าวันเก้าสัปดาห์
เป็นคนที่ถูกแขวนมีความอึดอัด
เก้าอาทิตย์
ไม่มีความสุข มีความทุกข์ทรมานใจ
เก้าเดือน ถึงจะหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ได้
ต้องอดทน อดกลั้นเดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก
ในอดีตได้ไพ่
ห้อยหัวอยู่เก้าวันอาจจะคิดได้และหาทาง
The Magician เป็นไพ่นักมายากล เป็นผู้ที่ถูกเลือกตามคำสั่ง
หาทางออกได้ในที่สุด อาจจะเป็นเก้าครั้ง
ให้มาชี้ทางแก่ผู้คน
เก้าอาทิตย์ เก้าเดือน
เป็นคนพูดเก่งพูดดี
จึงจะออกจากจุดนี้ได้
มีความสามารถหลากหลายมีเสน่ห์รู้กว้างรู้ลึกเฉลียวฉลาดเป็นนักวิเคราะห์ที่ดี
แนะนำให้ถือศีลเสริมของมงคลสายเทพผู้หญิง เจ้าแม่กวนอิม ถวายสังฆทานยารักษาโรค
แนวโน้มในอนาคตได้ไพ่ The Fool เป็นเด็กเจ้าสำราญไม่รู้ร้อนรู้หนาวชอบท่องเที่ยวไม่สนใจ
หนังสือสวดมนต์น้ำดื่ม รอย รา หรือการนั่งสมาธิ
อะไร ไม่จริงจังกับอะไรไม่ว่าจะเป็นการงาน
จะดีต่อเจ้าชะตา ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
การเงิน ความรัก เข้าข่ายไม่รักตัวกลัวตาย แนะนำให้บูชาพระพุทธเจ้าปางสมาธิ